ศาลอาญานัดสอบคำให้การนายไซซนะแก้วพิมพาชาวลาว นายชุมพรพนมไพรอายุ สี่สิบสอง ปี และนายรัชพล รัฐสพลพกร ชาวจังหวัดอุดรธานี ฐานสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด โดยจำเลยทั้งสามคนให้การปฏิเสธ และขอหาทนายความต่อสู้คดีเอง ศาลจึงนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ศาลทหารพิจารณาคดีครั้งแรกคดีที่นายวัฒนาเมืองสุขแกนนำพรรคเพื่อไทยฐานฝ่าฝืนเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวตามประกาศของคสช.กรณีโพสต์ Facebook ส่วนตัวประกาศไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งนายวัฒนาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยศาลทหารนัดสืบพยานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้พร้อมยืนยันวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้จะเดินทางไปให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ที่ศาลฎีกาอีกด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรับมอบงานจากสปท.พร้อมขอบคุณแม่น้ำห้าสายร่วมขจัดความขัดแย้งแตกแยกคนในชาติขออย่าทิ้งคสช.และรัฐบาลไว้ข้างหลังโดยย้ำว่าการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีต้องเป็นภารกิจคู่แฝดที่ทำควบคู่กันไปได้แต่ไม่ได้บังคับหรือควบคุมรัฐบาลในอนาคตเป็นเพียงเครื่องมือในการขับเคลื่อน นายดอนนาครทรรพผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยระบุยังเร็วเกินไปที่จะประเมินความเสียหายน้ำท่วมกระทบเศรษฐกิจเนื่องจากต้องติดตามความรุนแรงจะยาวนานแค่ไหนอีกทั้งสัดส่วนใน จี ดี พี ของเศรษฐกิจภาคอีสานอย่างน้อยเมื่อเทียบกับภาคอื่นมั่นใจแนวโน้มเศรษฐกิจไตรมาสสองยังขยายตัวได้ใกล้เคียงไตรมาสแรกที่ร้อยละ สามจุดสาม ส่วนส่งออกปีนี้เชื่อว่ายังโตตามเป้าร้อยละห้า ที่ประชุมมหาเถรสมาคมวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานมีมติรับรองการแต่งตั้งพระราชปริยัติสุนทรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเป็นเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเป็นไปตามขั้นตอนของมหาเถรสมาคมและยืนยันไม่มีการซื้อขายตำแหน่งหลังจากที่ผ่านมามีปัญหาร้องเรียนมาถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รัสเซียตอบโต้อย่างแข็งกร้าวต่อมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ของสหรัฐ โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียยืนยันลดจำนวนเจ้าหน้าที่ทางการทูตสหรัฐในรัสเซีย เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คน เกินครึ่งของจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ นอกจากนี้รัฐบาลรัสเซียยังจะยึดอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของรัฐบาลสหรัฐในรัสเซียด้วยอีกสองแห่ง นายนิโคลัส มาดูโรประธานาธิบดีเวเนซุเอลาประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่แล้ว ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางเหตุรุนแรงทั่วประเทศมีผู้เสียชีวิตและสิบราย ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศว่ามีชาวเวเนซุเอลามาลงคะแนนเสียงทั้งสิ้น แปดล้านแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ คน และสภาร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้ที่ประกอบด้วยสมาชิก ห้าร้อยสี่สิบห้า คน จะเริ่มทำงานภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองผลคะแนนอย่างเป็นทางการ